มาเร็วดิอานา
มีไปมันจะคมเลย
แล้วแป๊บทางมันมันยาว
Nether พี วี พี ดี เอ็น ที พี ไปดี
ถ้าเอาผู้หญิงไปมันจะคม
เอ็นดิ ถ้าจะเตรียมของรอนะ
นะ
โอเคเรียบร้อย
ปี เอ้า
อ๋อที่คนละทีมมันใช่ป่ะ
จิ้วไหนเนี่ย
เจ๊อยู่ข้างใต้ ใช่นี้ที่สุด
เฮ้ยตกใจ ไปไปกัน
จัดป้าสกิน
ไปเอาของ
ของข้างบนก็มีนี่
ข้างล่างมีเยอะกว่า ที่เก่งเรื่องการยิงธนู
พี่แพ้คืออะไร
เพราะเราเคยยิงมั่วโดนเด้งเอาออกเลย ไม่รู้เป็นไร มา คนละฝั่งเลยนะ
แป๊บสิเจ๊ ไม่มีดาบเพชรเลยเหรอ
ไม่มี เราจะไปอันไหนนี่ของเจ๊
ทำด้วยหมดเลย
เราจะไปไหน
เราไปดูข้างบนกัน
ไปป่าไหม Forest ที เอ็น ที เนี่ย มันก็ไม่มี จะไปไหนอะไรถามหน่อยขอเดี๋ยวรถไฟก่อน สักสองคันน่ะ จะไปไหนนะ Tower Tower Space ไหม จะไปไหนนะจะไปป่าดีกว่าเอาป่าที่ชอบป่า ว่าจะไปน้ำแข็ง ไปไหน ไปไหนนะ
แม่บอกว่ามีเลย
ทำอะไร
นี่
ธนู
เขาปีใหญ่เลย
โอ้โห
เห็นไหม
มีแยงอ้าวอด
น่าเกิดได้
มีแยง
กำลังด้วยธนู
แยง แยง เอาหายแล้วหายไปกับตา เอาหายกับตาเอา เอา
โอเคเอาแค่นี้ก็พอ
เอาหาย มา อ่ะไปเลยเรื่องรถไฟไป
มันของตกตายปะ ถ้าของตกอะ
ตายดิ
ไม่ตายแล้วของตกเปล่า
ตกดิ
อ้าวทำไมเอาของมาเยอะมาก
มันน่าตามเจ๊มาไปทางนี้
อ่ะฝากไว้ทำไม
เจ๊ไปกันนะ เจ๊ไม่เอาไฟหรอก นี่ตรงนี้
อ้าวรถไฟหนี
ไม่ต้องนั่งหรอกเจ๊มาที่ตรงนี้ เออ
มันไม่ชอบป่าไง
พร้อมยัง
ยังไม่พอ
หนึ่ง ง้างธนูรอเลย หนึ่งสองสาม
เจ๊แบบซี่ยังถอยตัวคนอื่นสิ เฮ้ยขอแอปเปิลทองดิมีปะ
เจ๊เอ๋ ไม่มีห้ามห้าม
วัดเสร็จแล้ว
มาเร็วสิเจ๊เอ๋
สปาเกตตี้เสร็จแล้วให้ยกไปให้เปล่า
ให้ตายคนเดียวใช่ไหม
ใครยกมาให้เปล่า
ให้ตายคนเดียวใช่ไหม
โอ้โห
ที่ไหนด้วย
อะไรตายแล้วเหรอ
เอ้าเจ๊ไม่ตายเลย
ตายแล้ว
เอ้านานาตีเจ๊ได้ไงเอ้านานาแรกนี่นะ ความแรกที่ช่วยนานาได้เนาะ เจ๊ว่าเจ๊ตีนานาได้ทีแล้วไม่โดนเลย
น่าเดินน่า น่าเดินมาตีเจ๊ตั้งหลายทีแล้วเนี่ย เร็วของนี่มันยังไม่เก็บ
แป๊บนึงใจเย็น เจ๊ไม่เก็บหรอก เฮ้ยเจ๊ไปผิดทางขอโทษ
ก็มีอยู่แค่นี้
อุ้ยตกใจ
เราไม่อยากไปทางป่า วัดขอบใจนะจ๊ะ
เร็วดิอีห่างหมา
แป๊บมากินสปาเกตตี้ก่อน เจ๊
ดูดิเจ๊ตีนาไม่เข้าเลยเอ้า มันเพิ่งเข้าเฮ้ยอย่าอย่าอย่า อย่าอย่านานาแรกนี่นาก็ว่าทำไมเฮ้ยเจ๊จะตายแล้วอีกสองดวง
จม
เฮ้ยนานาตีเจ๊อีก
ยังไม่ตีไปทางนี้ดีกว่า
ทางไหนอ๋อมันแรก นานาแรกเจ๊ไม่แรก ทางไหนอะ
ความแหลกช่วยได้
ทางนี้อะบอกที รอบเจ๊จะนั่งรถไฟ
แป๊บ เอารถไฟก่อน
เจ๊ไปนะ
ของเนี่ยเต็มตัวหมดแล้วเนี่ย
อันนี้ใช่ไหม
น่านึกว่าน่าจะตายก่อนเจซะอีก
อันนี้ใช่ไหม
อืมไปเลย เอ้ารถไฟไม่รอ เจ๊เอาด้วยเหรอ
อืม
รถไฟไม่รอ รถไฟไม่รอคน
เออ คนไม่รอรถ ตอนนี้จะค้างอ๋อเจ๊แรกเนี่ย อืม ลงแล้ว หรือแบบนี้คุณคุณนะ อ๋อแบบนี้แบบนี้ที่เคยเล่นกับเพื่อน แบบนี้โลกเลยนะ เจ๊ชนะตลอดเลย
เหรอ
อืม เพราะอันนี้มันโล่ง เจ๊จำได้มันมีบันไดอยู่ข้างๆเนี่ย มาได้ไง พร้อมยัง หนึ่งสองเริ่ม
เจนี่เจขึ้นไปได้ไงเนี่ยไม่รู้เลยอย่าพึ่งดิ อย่าพึ่ง
ได้ ขึ้นมาดิ ขึ้นฝั่งนู้นแล้วนะ
นายยังไม่เตรียมดาบอะไรเลย
จริงเหรอ
อืม
จริงเหรอ
อืม
ตอนนี้เจ๊แรก เจ๊เขาเก็บลูกธนูมั่วๆนี่ลูกธนูนานานี่ ก็เตรียมเลยเฮ้ยตก ขึ้นแล้ว อย่าย่อเดียวนะ
ใส่ตูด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 
ไม่เฟี้ยวเลยนะทำเงี้ย
มาสู้กันแบบไม่ใช่ธนูไหมล่ะ
ได้ดิ
เฮ้ยอย่าเพิ่งเจ๊
มาดิ
กำลังดูสปาเกตตี้กินอยู่เลยอะ อย่าเพิ่งเจ๊ได้เลยสองดวงนะบอกว่าให้เข้าสนามตรงนู้นก่อน
เอ้า เอ้า เจ๊เดินเข้าสนามบุ๊ก
เอานาตาเอา
นะพวกเราให้เข้าสนามบุกก่อนไม่เล่น
นาตา
ได้ได้
แล้ว
ทำไงก่อน แล้วก็ซักกางเกงยัง
ตักแล้วครับ มา มาต่อกันเลยนะนะ
ไม่ไม่อยากเล่นแล้ว
เอา ก็ขอจบพีเพียงเท่านี้จ้ะวันนี้หนึ่งต่อหนึ่งแล้วชนะหนึ่งต่อหนึ่งไม่นานาชนะสองต่อหนึ่ง
เจขี้โกง
ขอรถไฟคืนเอาไปของนา
น่าก็จำไม่ได้แล้ว
โอเคขึ้นไป
น่าจำโดของเจ๊ให้หมด
เดี๋ยวถ้าเล่นไปนานๆเราก็เก่งเองแหละ
ฮะ
เดี๋ยวถ้าเล่นแบบนานๆก็เก่งเอง นี่เจ๊ก็เพิ่งเล่นแต่ PvP เจ๊ไม่เก่ง
อ้าว
เจ๊ก็หลุด
นี่แบบนานนี่
เจ๊ก็หลุด
นาปิดไปเฉยๆนะ